ว้ายสังทอง ตายแล้ว ตายแล้วหาสังทองที่ไหนให้ที่นี่ <laughs> ต้องเพาะใหม่แล้วมั้งครับเนี่ย เพาะพันธุ์ใหม่แล้วหาเสวยพันธุ์สังทอง
เหลือ 20
กิโลเดียวพอจ้า15 บาทจ้ะ แม่ไม่ใส่ไปอีกลูกหนึ่งอ่ะให้20ไปเลย เพราะมันเกินมาโล 2 ขีดเนี่ยผมก็ใส่ไปเลย20 บาท โล 3 ขีด
นี่ไงมะม่วงมัน
ครับ นี่ ลูกเล็ก ปลามาตั้งโต๊ะ สวัสดีจ้า เนี่ยโชคอนันต์อร่อยนะโชคอนันต์หวานดี หน่อไม้สวยๆเลยครับแบบงอมๆก็มีนะ10 บาทเอง งอมๆตอนนี้เนาะได้เลยจ้า ได้เลยจ้า ไม่ได้คนหลอกด้วยเหรอครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยเจ้าของหล่ออะไอ้ยะ ไม่น่าเชื่อ ยังมีคนหล่ออยู่แถวนี้ด้วย
โอ้ยเกินเนอร์
นี่เขินเด้อ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามที่ตุ๊กตานะจ๊ะ
ครับ
Channel นะ ที่มีช่องนะ
จ้า ครับ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
จ้า
ขอบคุณมาก
ขอบคุณอะไร
พ่อค้าก็หล่อ เฮ้ย จริงเลย โอเค
นี่2 โลได้แล้วมั้ง
ยังไม่ถึง2 โลเลย เอาเดี๋ยวก่อนเอา